ตาวัย แปดสิบ ปี ขี่รถออกจากซอยกำลังไปหาหมอถูกกระบะทางตรงชนลากไกลกว่า ยี่สิบ เมตรเสียชีวิตคาที่ พบศพหนุ่มกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำเวลุหลังจมหายไปนานสามวันลอยติดอวนชาวบ้านเพื่อนให้การตำรวจป่วยเป็นโรคซึมเศร้า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ร่วมหน่วยทหารประชาชนชาวตราดสร้างฝายชะลอน้ำตามแนวทางประชารัฐ ตาวัย แปดสิบ ปี ขี่รถออกจากซอยกำลังไปหาหมอถูกกระบะทางตรงชนลากไกลกว่า ยี่สิบ เมตรเสียชีวิตคาที่แม้พยาบาลพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเวลาประมาณ แปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ บริเวณโค้งโรงงานปลาป่นถนนสุขุมวิทตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายในที่เกิดเหตุในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายชื่อนายถนอมโมลีอายุ แปดสิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ เก้าร้อยแปดสิบห้าทับห้า หมู่หนึ่ง ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดสภาพศพแขนหักและมีแผลแตกที่ศีรษะซึ่งแพทย์โรงพยาบาลตราดได้พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ก็ไม่เป็นผลขณะที่ลูกสาวที่ตามมายังอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียบิดาและร้องไห้อยู่ตลอดเวลาส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิหมายเลขทะเบียนกจทเก้าหกแปดตราดติดอยู่กับรถยนต์กระบะมาสด้าหมายเลขทะเบียนนกสองศูนย์สองหกนครสวรรค์คนขับเป็นพนักงานห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดตราดซึ่งสภาพรถทั้งสองคันพังเสียหายไม่สามารถขับต่อได้ญาติผู้ตายกล่าวว่านายถนอมขี่รถออกจากบ้านและกำลังขี่ข้ามมายังถนนอีกฝั่งเพื่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลตราดก่อนจะถูกรถกระบะชนเสียชีวิตด้านผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่ารถจักรยานยนต์ขี่ออกจากซอยตัดหน้าคู่กรณีก่อนถูกรถยนต์กระบะพุ่งชนกลางลำและลากรถจักรยานยนต์ไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตรขณะที่ผู้ตายกระเด็นตกกระแทกพื้นจนเสียชีวิตอย่างไรก็ตามร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดจะเรียกคนขับรถกระบะและผู้เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำอีกครั้งเกี่ยวกับอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป พบศพหนุ่มกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำเวลุหลังจมหายไปนานสามวันลอยติดอวนชาวบ้านเพื่อนให้การตำรวจป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยตำรวจเอกปัจจยาพิมพ์รัตน์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบศพชายลอยมาติดกับอวนที่วางไว้ในแม่น้ำเวลุฝั่งตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดหลังรับแจ้งแล้วร้อยตำรวจเอกปัชญาได้แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบรวมทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขตอำเภอเขาสมิงเพื่อให้ช่วยกันเก็บศพผู้เสียชีวิตจากนั้นได้เดินทางไปยังบริเวณสะพานโดยมีพันตำรวจโทวิเชียรปั้นสุขรองผู้กำกับการสอบสวนพันตำรวจโทวีรพันธ์รักษาทัพสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงร่วมเดินทางไปด้วย เมื่อเดินทางไปถึงพบเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำเรือเล็กออกไปทำการลากศพจากด้านในแม่น้ำเวลุแล้วนำขึ้นมาบริเวณริมตลิ่งทราบชื่อคือนายประภาสสวัสดิ์วงศ์อายุประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงกีฬาสีดำภูมิลำเนาเดิมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดตรวจสอบไม่พบบาดแผลตามร่างกายแต่อย่างใดเพื่อนของนายประภาสเล่าให้ร้อยเวรฟังว่านายประภาสเคยทำงานรับจ้างกรีดยางพาราแล้วเกิดป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเลิกกรีดยางแล้วไปทำงานพร้อมอาศัยอยู่ที่โรงน้ำแข็งแห่งหนึ่งในตลาดแสนตุ้งก่อนที่จะมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายดังกล่าวสำหรับนายประภาสสวัสดิ์วงศ์ได้กระโดดสะพานข้ามแม่น้ำเวลุรอยต่อตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดกับตำบลบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่ช่วงสายของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตอำเภอเขาสมิงได้ทำการค้นหาแต่ก็ไม่พบจนกระทั่งวันนี้มีชาวบ้านแจ้งว่าพบศพจึงนำเรือเล็กออกไปทำการตรวจสอบพบเป็นชายคนเดียวกันที่กระโดดสะพานโดยขาของนายประภาสไปติดอยู่กับอวนที่ชาวบ้านวางดักป่าไว้ที่ห่างจากสะพานกว่า หนึ่ง กิโลเมตรซึ่งหากไม่ติดอวนร่างของนายประภาสก็จะถูกน้ำพัดไปไกลกว่านี้ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตราดประกาศตามหาผู้ปกครองทารกถูกทิ้งพร้อมแจ้งเบาะแส ชี้หากไม่มีใครแสดงตัวภายในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องส่งทารกไปสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตราดได้ทำหนังสือขอความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจฝ่ายปกครองและสื่อมวลชนประกาศตามหาและแจ้งเบาะแสบิดามารดาหรือผู้ปกครองเด็กทารกเพศชายที่ถูกทิ้งไว้ริมถนนสายท่าแพหมู่สองตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดเมื่อเช้ามืดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา นางสาวสุนีกงเจนหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตราดกล่าวว่าหลังจากทราบข่าวดังกล่าวได้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามผู้ปกครองของเด็กทารกรายนี้หรือเบาะแสผู้ที่นำเด็กมาทิ้งไว้เพื่อติดตามตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปทั้งนี้เพื่อเป็นการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กหากผู้ใดพบเห็นหรือทราบเบาะแสข้างต้นสามารถแจ้งได้อย่างหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง ภายในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ หากไม่มีทางบ้านพักจะส่งเด็กทารกไปยังสถานสงเคราะห์เด็กอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีต่อไปสำหรับเด็กทารกปัจจุบันอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลตราดจนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ หากยังไม่มีผู้ปกครองมาแสดงตัวทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตราดจะดำเนินการส่งตัวไปอยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีส่วนการแจ้งเกิดทางโรงพยาบาลตราดอยู่ระหว่างการดำเนินการขณะที่การให้สัญชาติไทยนั้นยังไม่สามารถสรุปได้เนื่องจากเด็กทารกยังไม่ทราบว่าเป็นลูกของคนไทยหรือชาวต่างชาติอย่างไรก็ตามหากผู้ใดที่ต้องการรับเด็กทารกรายนี้ต้องติดต่อสถานสงเคราะห์เด็กปากอ่อนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นหลังวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในกรณีที่ไม่มีผู้ปกครองมาแสดงตัว
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ ร่วมหน่วยทหารประชาชนชาวตราดสร้างฝายชะลอน้ำตามแนวทางประชารัฐถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พันเอกกิจชัยจำนงเนียนผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยร่วมทหารชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งและประชาชนในพื้นที่ตำบลด่านชุมพลร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำตามแนวทางประชารัฐเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้านท้ายน้ำของอ่างเก็บน้ำทับทิมสยามศูนย์หนึ่งตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่กล่าวว่าการจัดสร้างฝายชะลอน้ำตามโครงการสร้างฝายประชารัฐตามแนวพระราชดำริในครั้งนี้เพื่อร่วมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งยังช่วยชะลอน้ำไว้ให้มีใช้ในฤดูแล้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำและทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับพื้นที่เนื่องจากที่ผ่านมาในช่วงฤดูแล้งมักประสบปัญหาขาดน้ำทางชาวบ้านในพื้นที่ได้มีแนวคิดในการสร้างฝายชะลอน้ำบริเวณท้ายน้ำของอ่างเก็บน้ำทับทิมสยามศูนย์หนึ่งโดยตั้งเป้าดำเนินการสี่แห่งทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่จึงได้ร่วมกับทหารในพื้นที่ประชาชนร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นเพื่อช่วยฟื้นฟูสภาพให้มีน้ำตลอดทั้งปีพร้อมทั้งช่วยลดปัญหาการเกิดไฟป่าในช่วงฤดูแล้งอีกด้วย ฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดทัพเรือภาคที่หนึ่งจัดพิธีเปิดสะพานท่าเทียบเรือแห่งใหม่ให้บริการแก่หน่วยกำลังรบของกองทัพเรือที่มาปฏิบัติราชการชายแดนด้านตะวันออกของอ่าวไทยพลเรือโทสุรศักดิ์เมฆยาพรผู้บังคับการทัพเรือภาคที่หนึ่งเป็นประธานในพิธีเปิดสะพานท่าเทียบเรือแห่งใหม่ของฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดโดยมีนาวาเอกสมนึกกรอบคำผู้บังคับการฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดทัพเรือภาคที่หนึ่งเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการเปิดสะพานท่าเทียบเรือแห่งใหม่โดยมีพลเรือตรีรณภพกาญจนพันธุเสนาธิการทัพเรือภาคที่หนึ่งพลเรือตรีสมหมายแท่งนินรองผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดพลตำรวจตรีทวีโรจน์สิริสวัสดิ์บุตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดนาวาเอกวรพงศ์สิทธิจิตรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดพร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้ณบริเวณเชิงสะพานท่าเทียบเรือแห่งใหม่ฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราด เครือข่ายคนไทยพลัดถิ่นมอบสิ่งของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ นายณัฐพัฒน์ขำสมประธานเครือข่ายคนไทยพลัดถิ่นจังหวัดตราดพร้อมสมาชิกร่วมกันส่งมอบสิ่งของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ให้กับนายสมชายสิงห์กุลนายอำเภอเมืองตราดเพื่อส่งต่อไปยังพี่น้องชาวใต้ที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้โดยสิ่งของที่นำมามอบให้เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเช่นข้าวสารน้ำดื่มเป็นต้น นายณัฐพัฒน์กล่าวว่าภายหลังที่ภาคใต้ประสบปัญหาน้ำท่วมชาวคนไทยพลัดถิ่นได้รวบรวมสิ่งของรับบริจาคจากคนไทยพลัดถิ่นในจังหวัดตราดทั้งเจ็ดอำเภอที่มีมากกว่า เจ็ดพัน คนพร้อมเงินสดจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือที่ส่งต่อไปยังผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้